เมนูข้าวหน้าเนื้อภูเขานรกมาดูกันว่าไซส์ M ของร้านนี้เนื้อ 400 กรัม ราคาเพียงแค่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bowsure ค่ะ วันนี้นะคะโบอยู่ที่ฟอร์จูนนะคะ ชั้น 2 ตามป้ายโฆษณา คือทำให้แบบต้องเหลียวหลังเลยอะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมมันเหมือนบิงซูอย่างนี้เป็นของคาวเป็นเหมือนบิงซูเนื้อ มันจะมีหลายไซส์มากเลยนะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า แต่โบสั่งไซส์ M ซึ่งไซส์ M เนี่ยแค่น้ำหนักเนื้อเนี่ยก็ 400 กรัมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว้าวหยุ่นด้วย
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ซอสเพิ่มนะคะ ถ้าเผื่อลูกค้าทานเผ็ด
อ๋อเติมได้ไอตัวนี้คือก็เป็นซอสที่มี
ซอสที่ผัดกับ
เป็นหม่าล่า ตัวบิงซูเนื้อที่โบว่านะคะโบพูดถึงเมื่อกี้อันนี้ทางร้านเขาไม่ได้เรียกว่าบิงซูนะโบเรียกเองเพราะเพื่อนๆดูสิว่ามันรูปร่างหน้าตามันเหมือนบิงซูมากเลยอะ <laughs> แล้วมันก็น่ากินมากเลยมันเป็นเนื้อไอ้นี้โบสั่งเขามี2แบบต้องบอกก่อนมันมีไข่ลาวาอยู่ข้างบนตัวเนื้อเนี่ยค่ะ400 กรัมเหมือนกันไซส์ M นะคะแล้วก็เจ้าตัวชามนี้ค่ะที่โบสั่งมาเนี่ยมันเป็นเนื้อหม่าล่าค่ะทางร้านก็จะให้ตัวซอสหม่าล่ามาเพิ่มเติมถ้าเราไม่เพียงพอจากที่เขาราดมานะเราเพิ่มได้ ไอ้ข้างบนเนี่ยพนักงานทางร้านบอกว่าข้างบนเนี่ยไม่มีข้าวนะข้าวนี่คืออัดแน่นในถ้วยนี้ค่ะแต่ข้างบนเนี่ยคือเนื้อล้วนๆเพื่อนๆถ้าเยอะขนาดนี้เรียวชิมไม่ได้คงต้องเรียกรับประทานกันเลยทีเดียวมาลุยค่ะ จะตักตรงไหนก่อนดีวะ มันจะล้มไหมไอ้ที่เขาวางมาเนี่ยหลอกเราไม่ได้หรอกมันต้องหล่นแน่ๆเลย <laughs> เพราะเขาเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะทำใจไว้เลยฮะ เอาละเว้ย ลุย เฮ้ยแล้วเหมือนมันจะเป็นแผ่นข้างในดูดิคือถ้าเราดึงแผ่นนี้ออกมาเหมือนโดมิโนอ่ะ ว่าเราว่าตะเกียบดีกว่า <laughs> ไม่รอดไม่รอด ไม่ได้ต้องทำงี้ เราไม่ได้เข้าป่านะต้องหาฟืนหาไฟไม่ใช่นะ เรากันเสี้ยนบาดมือนะคะ ดูถ้ามันเอ็นเอียงแล้วอ่ะ มันมีความหวานนิดเดียว เอาเรียกว่ารสชาติกลมดีกว่ามันกลมกล่อมมากเลยอะน้ำซอสอะค่ะกับเนื้อหมักที่เขาหมักมาเนี่ยที่ไม่ทานเผ็ดนะคะได้เผ็ดเพียงแค่เล็กน้อยทานได้ค่ะรสชาติไม่จัดความจัดมันอยู่ที่ความกลมกล่อมของเขามากกว่า
กินหมาล่าแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดนะ แล้วก็หวานจากเนื้อ พนักงานบอกว่า 2 คนก็อิ่ม ชุดนี้นะ เซตนี้
เราตอดไปบ้างแล้วนะ อยากให้เพื่อนๆดูว่า จริงๆมันประมาณ2กำปั้นครึ่งของโบอะ เนื้อล้วนๆอะเข้าท่า มัมชาเขียว refill หัวละ 35 บาท ให้มาเป็นชาร้อนค่ะ มันเข้ากันมากๆเลยอะเพื่อนๆเปิดไม่ออก ให้มาแบบเข้ามากแล้วดูข้างในเป็นเม็ดข้าวเม็ดชาแบบหอมมาก ถูกใจ เอาละค่ะเพื่อนๆเห็นหลักฐานกันหรือยังคะหมดนะคะ โบกับพี่ลิงก็คือจัดการเกลี้ยงเรียบค่ะร้าน Sushina นะคะ น่าจะเป็นสาขา2มั้งนี่ แสดงว่าตึกนี้นะคะ มี Sushina ร้าน Sushina นะ ไม่ใช่เป็นประโยคนะ <laughs> เป็นชื่อร้านนะเพื่อนๆฟอร์จูนนะคะ อยู่ชั้น2ค่ะ Sushina ชาเขียวที่เป็น refill หัวละ 35 บาท แล้วส่วนข้าวค่ะ โบสั่งไซส์ M นะ ราคาเพียงแค่ อย่าลืมเนื้อ 400 กรัม ราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกด Subscribe ค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้โบด้วยนะคะ กิ๊งๆค่ะ เพื่อจะรับคลิปใหม่แจ้งเตือนนะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนใจ ระยะทางเราสนใจแต่คนข้างข้างปลายทางนั้นที่อยู่ที่ใด ไม่สำคัญ เมฆหมอก
เยอะมากแล้วเนื้อดีด้วยอ่ะ เนื้อดีอ่ะ